เอาชมบรรยากาศช่วงบ่าย4 โมงกันทุกคน บรรยากาศบ่าย4 โมงฝนกำลังจะมาแล้วมืดมาแล้วทุกคนบรรยากาศครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย บรรยากาศตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม7ครึ้มมาแล้วครึ้มมาแล้ว เหมือนฝนจะตกทุกคน บรรยากาศช่วงบ่าย4 โมงวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ บรรยากาศช่วงบ่าย4 โมงครับ มืดมาแล้วมืดมาแล้วตกแน่ๆทุกคน ตกแน่ๆเลย ฝนตกแน่ๆเลยมืดมาแล้วฝน บรรยากาศครับบรรยากาศวันอาทิตย์ช่วงบ่าย4 โมง ตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม7มืดมาแล้วมืดมาแล้ว บรรยากาศ4 โมงเย็น บรรยากาศยามเย็น ตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม7ครับ พาชมรอบ อ๋อ นกเอี้ยงมันร้องมันเห็น ตัวอีกานี่เองหรือว่ามันร้องอะไรร้องอะไร นกมันกลัวอีกา บินพากันบินว่อนเลย นกเอี้ยงนกเอี้ยง บรรยากาศยามเย็น4 โมงกว่าๆทุกคน มืดมาแล้วมืดมาแล้วฝนกำลังจะมา ท้องฟ้ายังมืดเลย ท้องฟ้ายังมืดเลย ลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมโชยมา เดี๋ยวฝนก็จะมาตาม เราชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ เสียงฟ้าร้อง ยามเย็นครับยามเย็น4 โมงกว่าครับทุกคน พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า4 โมงกว่า4 โมงกว่า รอบ